ก็มาต่อกันอีกคลิปนะครับกับผมช่างเอ๋ลำพูน ในงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ของคุณลูกค้านะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ส่งมาพร้อมกับตัวนี้นะครับ เป็นตัว ลดแรงดันและกระแส นะครับ boost ไม่ได้นะครับ แต่ bus อย่างเดียวหรือว่าลดอย่างเดียวนะครับ รับได้ที่ 60 โวลต์ ด้าน output นะครับสามารถลดได้ นะลดแรงดันและกระแสปรับได้นะครับ ก็คุณลูกค้าส่งมาพร้อมกับกริดแดงตัวนี้ อาจจะใช้กับกริดแดงนะครับ ที่พลาดไปนะครับ มันทำให้เครื่องกริดแดงเสียแบบนี้เลยนะครับ ไม่รู้จากสาเหตุอะไรนะครับ แต่ ถ้าตัว C ระเบิดแบบนี้นะครับ ก็คือว่าไฟด้านแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาเกินแน่นอนนะครับ เกินที่ตัว C หรือว่า capacitor จะรับไหวนะครับ ดู capacitor รับได้ที่ 63 โวลต์นะครับ ถ้าต่อเกิน 63 ระเบิดแบบนี้แน่นอนนะครับ ถือว่าระเบิดหนักนะครับ หัวปูดทุกตัวเลย นี่นะครับ แล้วก็มีภาคจ่ายไฟนะครับ ภาค regulator นี่ก็จะเป็น D880 นะครับ ตัว C นี่นะครับ C ตัวเล็กๆนี้ด้วย รวมไปถึง 7812 7805 นะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์นะครับ มันจะมีไฟด้านแผงโซลาร์เซลล์มาเข้าจุดนี้นะครับ ออกจากจุดนี้ก็จะมาเข้าวงจร regulator นะครับ แล้วก็ลดไฟลงมา มาถึงที่ตัว นี้นะครับ เป็น IC regulator นี่นะครับ มาดูว่ามันระเบิดแรงขนาดไหนนะครับ ดูที่ฝาของกริดไทย นี่นะครับ นี่เป็นของ น้ำยานะครับ น้ำยาของตัว C ระเบิดพุ่งออกมาแบบนี้เลยครับ ควันขโมงแน่นอน ตอนมันระเบิดนะครับ ก็มีรอยไหม้จุดนี้ ถ้าอาการแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมชี้เมื่อกี้ก็จะมี ที่เสียบ่อยๆนะครับ ที่เปลี่ยนบ่อยๆ ภาคอินเวอร์เตอร์ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวขอตรวจเช็คดูก่อน โดยใช้ component นะครับ วัดในขั้ว N ขั้ว L เลยนะครับ วัดแบบนี้ ไม่ช็อตนะครับ ต้องกดแน่นๆไม่ช็อตนะครับ component ของผม ดู character เป็นแนวนอนแปลว่าไม่ช็อตนะครับ สรุป ได้ว่าด้านนี้นะครับภาคอินเวอร์เตอร์ ไม่น่าจะเสียนะครับ แล้วก็พวก ไดโอดนะครับ ไดโอด ultra fast นะครับที่แปลงไฟ AC จุดนี้นะครับแปลงเป็น DC ผ่านขดลวด inductor ตัวนี้นะครับก็ มาจ่ายให้ภาคอินเวอร์เตอร์นะครับ ไม่รู้เขาจะเรียก inductor หรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นฟิลเตอร์ ทำงานคล้ายๆกันนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเป็น DC to DC ยังไม่ได้วัดนะครับว่าเสียอะไรหรือเปล่า เดี๋ยว ลองใช้ component วัดดูนะครับ โดยการวัดขา 1 กับขา 3 นะครับ ถ้า character ขึ้นแบบนี้นะครับ character ขึ้นแบบนี้ถือว่าดีนะครับไม่ช็อต ก็ต้องไล่วัดทุกตัวนะครับ ไล่วัดทุกตัว มันจะมีคู่ของมันนะครับ ถ้าคู่หนึ่งช็อตนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ จะช็อตไปด้วยหรือว่าอาจจะไม่ช็อตก็ได้นะครับเวลาวัดมันจะเหมือนกับช็อตนะครับ ถ้าไม่เห็นว่ามันไหม้นะเราต้องถอดออกมานะครับ ถ้าวัดแล้วดูสัญลักษณ์มันผิดปกติ เราต้องถอดออกมาวัดข้างนอก ภาค DC to DC นะครับไม่เสียนี่นะครับไม่เสีย ไม่มีการช็อตใดๆ4ตัวนี้นะครับหรือว่า2คู่นี้นะจะใช้ร่วมงานกับ ตัวหม้อแปลงนะครับขับหม้อแปลงชุดนี้4ตัวนี้นะครับขับหม้อแปลงชุดนี้ แล้วก็เอามา ผสมไฟกันจุดนี้นะครับที่ไดโอด ultra fast แล้วก็มาผสมกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่งมาเป็น high volt เข้าภาคอินเวอร์เตอร์ ส่วน จุดนี้นะครับเป็น ภาค regulator ไม่เลย เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนนะครับว่าปิ้นอะไรขาดหรือเปล่า ที่จะเปลี่ยนก็จะมี ไดโอดตัวนี้นะครับไดโอดตัวนี้ C 2 ตัวนะครับ7812แล้วก็ D880 ตัว C นี้นะครับแล้วก็มี Zener ไดโอดตัวนี้นะครับ การันตีได้ว่าเสียแน่นอนอาการแบบนี้นะครับรวมไปถึงตัว C ทั้ง5ตัว นี่นะครับ เอาเดี๋ยวขอเปลี่ยนดูก่อน ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับผมจะมาเช็ควงจรก่อนว่า มัน ชุดนี้มันดีอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะต่อจอแล้วก็จ่ายไฟตรงๆเข้าจุดนี้ก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวเช็คว่า 7812D หรือเปล่า ถ้า 7812 ไม่ดีนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนตัวนี้แล้วก็จ่ายไฟตรงเข้าดู ถ้า IC พวกนี้ยังทำงานอยู่นะครับ ก็โอกาสที่ซ่อมได้มีแน่นอนนะครับ ถ้าจ่ายไฟเข้าไปแล้ว IC ร้อน หรือว่ามีการช็อตอะไรต่างๆ ก็จบข่าวไม่ต้องซ่อมต่อแล้วนะครับ เอาเก็บไว้เป็นอะไรได้เลย ตอนนี้ก็ได้รื้อ D880 ออกไปแล้วนะครับ มีตัว C ทั้งหมดรื้อออกไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็มี Zener Diode นะครับ Zener Diode มีไดโอดตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกช็อตนะครับช็อต นี่นะครับ ตัวแบบนี้ ตัว C นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ 7812 เสียนะครับ เสียยังไงนะผมได้จ่ายไฟเข้าจุดนี้นะครับ ด้าน in ด้าน out ไม่มีไฟอะไรออกเลยนะครับ แต่ชุด controller นะครับ กับ IC สร้างความถี่ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่ามีจอออก ตอนนี้ผมจ่ายไฟออกมาที่ 12 โวลต์นะครับ ผมจะจ้ำจุด output ของ 7812 นะครับ วิธีการเช็คว่าชุด IC 2 ตัวนี้นะครับ ดีหรือเปล่านะครับ มาดูกัน จิ้มแล้วนะครับ นี่ จิ้มแล้วหน้าจอขึ้นนะครับ มีไฟแดงกระพริบแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าเครื่องนะครับ IC ชุดนี้นะครับ พร้อมที่จะทำงานเมื่อมีไฟ AC นะครับ มาสะกิดนะครับ โดยมีไฟส่วนหนึ่งนะครับ มาผ่านตัว R เข้าที่ Opto นะครับ สั่งงานให้ IC ตัวนี้นะครับ รับรู้ว่ามีไฟจาก AC มาแล้วนะ นี่นะครับ พร้อมที่จะผลิตไฟออกแล้วนะครับ ประมาณนี้เราเช็คจุดนี้แล้วนะครับ สังเกตเห็นว่าผมจำด้านขา in นะครับ ที่จริงด้าน Input ต้องมี 24 โวลต์ขึ้นนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ขอให้สูงกว่า 7812 อย่าง 13 โวลต์แบบนี้ครับ แต่ไม่ควรเกิน 24 ถ้าเกิน 24 ก็มันจะทำงานหนักนะครับ เป็น IC Regulator นี่ครับ ผมจำด้าน Input ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็แปลว่า IC ตัวนี้ขาดไปแล้วนะครับ ต้องทำการเปลี่ยน ก็จะมีตัวที่เปลี่ยนนะครับ แบบนี้ไม่กี่ตัวนะครับ C 1 2 3 3 ตัวนะครับ 4 ตัวทั้งตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ผมไม่มี เดี๋ยวก็จะใช้ไซส์เดียวกันทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนแล้วนะครับตัว C 7812 ใช้ SMD ตัวใหญ่นะครับ D880 ตัว C ใส่บางส่วนนะครับเพื่อจะเทสดูว่า มันทำงานหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ต่อจอเรียบร้อยเปิดสวิตช์รอไว้เลยนะครับ มี Zener Diode D882 D880 นะครับมีไดโอด ตัวนี้นะครับ มี IC Regulator นะครับตัว C ตัวนี้และตัว C ตัวใหญ่นะครับเอาละเดี๋ยวผมจะมาเทสให้ดูว่า ใช้งานได้หรือยัง จ่ายไฟเข้ามาที่ 37 โวลต์ 5 แอมป์นะครับจ่ายเข้ามา ไฟแดงกระพริบนะครับหน้าจอขึ้น เดี๋ยวขอวัดดูด้าน output ของ IC Regulator ก่อนนะครับ ต้องได้ 12 นี่นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับต้องเป็น 5 โวลต์ 5 โวลต์ปึ๊บ5 โวลต์นิ่งๆนะครับ ก็น่าจะใช้ได้แล้วแหละนะครับถ้าเราจ่ายไฟ 220 โวลต์เข้าไปนะครับเพื่อให้วงจรอินเวอร์เตอร์รับรู้ว่า มีสัญญาณ pure sine นะครับขนาด 50 เฮิรตซ์เข้าไปนะครับ เมื่อไฟด้านนี้นะครับมีเยอะกว่าไฟ 220 นะครับมันก็จะพยายามดันกำลังวัตต์ออกมานะครับที่ 220 เท่ากัน ผมจะลองเสียบปลั๊ก AC ดูนะครับ เสียบเข้าไป ก่อนเสียบปลั๊ก AC นะครับผมได้วัดฟิวส์แล้วก็วัดอะไรเรียบร้อยแล้วว่าไม่มีการช็อตใดๆ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะครับแปลว่าเครื่องทำงาน ไฟบ้านผมมี 240 กว่า ที่ 0.3 แอมป์ AC นะครับ ได้ 130 วัตต์ ใช้ได้แล้วตัวนี้นะครับ ผม limit ไว้ที่ 5 แอมป์นะครับ ผมจำกัดกระแสไว้ที่ 5 แอมป์ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ sink อะไรสักอย่างแค่ test ให้รู้ว่า เครื่องมันทำงานได้แล้วนะครับ นี่มิเตอร์ผม 130 ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงเป็นธรรมดาเพราะว่ามันมีการดึงไฟนะครับผมใช้ไฟ จากตัวนี้นะครับไปจ่ายให้ switching ตัวนี้ด้วยนะครับ เอาละใช้ได้แล้ว เดี๋ยวต้องประกอบนะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับกริดไทตัวนี้ ขนาด 1000 VA นะครับ มีไฟ AC เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าภาคอินเวอร์เตอร์เสียนะครับ เวลาเสียบปลั๊ก AC ฟิวส์จะขาดนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรผิดปกติ ด้านซ้ายก็จะเป็นไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ โดยใช้ switching ตัวนี้นะครับ จ่ายเข้ามาที่ 37 โวลต์ 18 แอมป์เลยนะครับ เนื่องจากขันน็อตใส่ซิงค์อะไรแน่นหนาเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะทดสอบที่ 18 แอมป์นะครับ และสายตัวนี้จะร้อนมากเพราะว่าเส้นเล็กจ่ายไฟเข้ามานะครับ เปิดสวิตช์เครื่องปึ๊บ ไฟแดงขึ้นนะครับ มีไฟ AC ต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ หน้าจอขึ้น เริ่มมีการดึงกระแส ขึ้นที่ 8 แอมป์ 9 แอมป์แล้วนะครับ 10 แอมป์แล้ว 12 13นะ 15 แล้วนะครับ ดันเข้ามาที่ 5 600 นะครับ 600 วัตต์ ด้าน DC นะครับ ดันเข้ามาที่ 600 วัตต์นะครับ ส่วนด้าน AC ผลิตได้เท่าไหร่มาดูกัน 1.9 2.0 500 วัตต์นะครับ นี่ 490 นะ ใกล้เคียงนะครับ มีเสียงออสซิเลตดังมาก ก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับเครื่องที่เคยระเบิดช็อตมาแบบนี้นะครับ ถ้าซ่อมได้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ คือหม้อแปลงมันหลวมนะครับ มันก็จะมีฮัมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะลองเอาตัว supply ตัวนี้นะครับ ลองจ่ายเข้าไปโดยที่จะดันเข้ามาที่ 50 โวลต์นะครับ แล้วก็จ่ายออกที่ 37 โวลต์ จะมาแทนตัวนี้นะครับ ก็ supply ตัวนี้ก็ได้ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ดู ปิดก่อนนะครับ ปิด switching ตัวนี้ ตอนนี้ก็ได้ต่อ power supply นี่นะครับ ต่อเข้าที่ด้าน Input ของแผงโซลาร์เซลล์ ส่วนด้าน Input ของ Power Supply จะเป็นที่ 50 โวลต์นะครับ 18 แอมป์ ดูนะครับ ผมเซตค่าไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้ากดปุ่มเข้าไปก็จะเป็นเปิด ปึ๊บ ไฟขึ้นแล้วนะครับ จะจำกัดนะครับ ลิมิตไว้ที่ 37 โวลต์นะครับ ผมจะลองเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องแล้ว มีการดึง กระแสนะครับ โอ้ กระแสขึ้นเร็วมาก 11 แอมป์ มีไฟ CC ขึ้นนะครับ นี่ มีไฟ CC ขึ้น แปลว่ามันใกล้จะเต็ม 12 นะครับ ตัวนี้จ่ายมาได้แค่ 12 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมลองลดกระแสดูนะครับ เอาพุทแรงดันที่ 37 สัก 9 แอมป์ละกันนะครับ ตอนนี้ผมลิมิตกระแสไว้ที่ 9 แอมป์นะครับ แรงดันอยู่ที่ 37 โวลต์ กด on นะครับ กด on ปุ๊บ ไฟ 37 ขึ้นมาเลย กระแสเริ่มดันขึ้นเรื่อยๆ จะหยุดที่ 9 แอมป์หรือเปล่านะครับ นี่นะครับสำหรับใครที่เอาแบตเตอรี่มาใช้นะครับ ลืมเสียบพัดลม พัดลมทำงานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเย็นหรือเปล่าพัดลม ไม่รู้สึกเลยแต่พัดลมหมุนอยู่ ก็สามารถใช้ได้นะครับ สามารถใช้ได้ใครที่เอาแบตเตอรี่มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลดลงมา ลดกระแสแล้วก็แรงดันจ่ายเข้าเครื่อง ก็อย่าให้ไฟจากแบต สูงเกินแล้วกันนะครับ ประมาณสัก 48 ก็พอ ดันเข้ามานะครับ แต่ดึงไฟขึ้นไม่ได้นะครับบอร์ดนี้ ก็ได้ที่ 300 กว่าวัตต์ครับ ก็ยังดี เอาไว้ทำงานตอนกลางคืนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ